ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight ของ Metal Storm Bill ฮีโร่ระดับ S
บิล ฉันมีเกราะใหม่ให้นายนะ
ฮะ อะไรนะ
ชุดเกราะที่ยึดมามันมีเทคโนโลยีที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ ฉันปรับแต่งเพื่อให้มันเป็นของนายโดยเฉพาะ
เกราะใหม่ของข้า Metal Storm
ตั้งชื่อให้มันสิ
ดีละถ้าอย่างนั้นให้มันชื่อว่า Metal Storm skill หนึ่งของ Metal Storm Bill คือ Storm Tactical Missile เมื่อกดใช้จะทยอยยิง missile จู่โจมออกมา ห้า ลูกทำ damage เป็นบริเวณ หากใช้งานระหว่างสวม Elite Armor จะยิง missile เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด ลูก skill สองของ Metal Storm Bill คือ Elite Armor กดใช้ครั้งที่หนึ่ง จะเป็นการติดตั้งเกราะแบบจัดเต็ม เพิ่มค่าพลังชีวิต และเพิ่มพลังยิงให้กับอาวุธหลักเป็นช่วงเวลาหนึ่ง กดใช้งานครั้งที่สองจะยิงระเบิดทำลายล้าง Artillery Bombardment ออกมาด้านหน้าทำ damage มหาศาลเป็นวงกว้าง skill ติดตัวที่หนึ่ง Auto Strike เมื่อยิง Artillery Bombardment ถูกศัตรู จะ mark เป้าหมายทำให้จรวดที่ยิงออกมาติดตามไล่ล่าเป้าหมาย skill ติดตัวที่สอง Armor Overclock skill นี้ส่งผลให้ cooldown ของ Artillery Bombardment ลดลง skill ติดตัวที่สาม Storm Field สนามพลังของเกราะ Metal Storm ส่งผลให้มีโอกาสบล็อก damage และได้รับสถานะไร้เทียมทานชั่วคราว skill ติดตัวที่สี่ Defensive Matrix เมื่อปลดล็อก skill จะทำให้ลดความเสียหายลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลติดตัวถาวร จุดเด่นของ Metal Storm Bill คือ ความอึดถึกและรุนแรงแบบซึ่งซึ่งหน้า จุดอ่อนก็คือไม่มี skill เสริมความคล่องตัว และไม่มีความสามารถหยุดจับศัตรูได้เลย แต่ใครสนล่ะ ลูกผู้ชายน่ะมันต้องปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าอยู่แล้ว ด้วยความสามารถที่เน้นการปะทะโดยตรง จึงทำให้ Metal Storm Bill นั้นเล่นง่าย และใช้ได้ดีกับทุกโหมด ในการเล่นโหมด Battle หรือในสงครามกองพล ความสามารถที่โดดเด่นทั้งโจมตีและตั้งรับของ Metal Storm Bill จะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอน <laughs> ใครกล้าหือกับป๋าบิวก็เข้ามาได้เลย อัปเกรดความมัน ดาวน์โหลดเกมคอนทรากันได้เลย ดาวน์โหลดคอนทราและคุณจะรู้ว่าความมันเป็นยังไง